ได้นะครับมันก็อยากจะให้พ่อเห็นนะครับว่า ให้กันได้ไลฟ์สดให้พ่อดูบ่อยๆนะครับถ้าพ่อยังเห็นนะครับ ก็มาฟังเพลงนี้กันใหม่นะครับผม
เคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องเล่าเก่าและอยากทบทวนถึงมัน
สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมครับใน Thainews Exclusive นะครับวันนี้ประเด็นที่สังคมให้ความสนใจและให้ความสำคัญ เด็กผู้ชายผู้สู้ชีวิตและเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู จะเรียกได้ว่าเป็นอภิชาตบุตรก็ว่าได้ครับในความกตัญญูที่เขามีก็คือน้องกัณฑ์ กัณฑ์ชนะเดชนะครับที่ไลฟ์สด Facebook หาเงินทำศพคุณพ่อ นะครับวันนี้ผมและ Thainews Exclusive พาไปรู้จักน้องให้มากขึ้นครับน้องเป็นใครครับหลังจากที่มีการไลฟ์สดเปิดหมวกเล่นกีตาร์ร้องเพลงหาเงินนะครับช่วยเหลือคุณพ่อจนวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับแน่นอนตอนนี้หลายคนให้ความสำคัญและวันนี้น้องไปออกรายการโหนกระแสด้วยนะครับกลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาคนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องบอกว่ายกย่องและก็ชื่นชมอย่างมากนะครับสำหรับกรณีของน้องกัณฑ์ชนะเดชเขียวเซ้นครับเด็กชายวัย 12 ปีนะครับที่มีชื่อเสียงจากการไลฟ์สดร้องเพลงเล่นกีตาร์โชว์นะครับแลกกับการบริจาคเงินเพื่อเป็นค่ารักษามะเร็งระยะสุดท้ายของคุณพ่อนะครับ น้องออกมาไลฟ์สดร้องเพลงครั้งสุดท้ายให้คุณพ่อครับหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่บีบหัวใจครับแล้วก็สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวเน็ตไม่น้อยนะครับซึ่งวันนี้ครับ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ Thainews ออนไลน์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปย้อนดูเส้นทางชีวิตและก็ประวัติของน้องกัณฑ์ชนะเดชนะครับโดยน้องกัณฑ์เนี่ยมีความสามารถทั้งการร้องเพลงเล่นดนตรีครับน้องจะร้องเพลงเปิดหมวกผ่านโซเชียลนะครับหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นทุนการศึกษาและหาเงินรักษาคุณพ่อฉัตรชัยเขียวเซ้นที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับจนล่าสุดเนี่ยคุณพ่อของน้องกัณฑ์เนี่ยก็เสียชีวิตจากไปอย่างสงบแล้วซึ่งเสียชีวิตหลังรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับโดยน้องกัณฑ์เนี่ยเปิดเผยว่าคุณพ่อเนี่ยเลี้ยงน้องกัณฑ์มาคนเดียวตั้งแต่4 ขวบครับอาศัยอยู่กับคุณพ่อซึ่งเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวและฝึกร้องเพลงกับคุณพ่อตั้งแต่5 ขวบครับพร้อมกับฝึกเล่นกีตาร์ไปด้วยครับจากนั้นเนี่ยจึงมีการเริ่มรับเล่นดนตรีร้องเพลงและร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพ่อนะครับซึ่งอีกหนึ่งผลงานของน้องกัณฑ์ชนะเดชที่น่าจะเคยผ่านตาคนไทยมาบ้างครั้งหนึ่งเนี่ยน้องเคยเข้าแข่งขันรายการคิสซ่าครับโดยเป็นศิลปินนะครับมีคลิปแสดงความสามารถ over acting มีการพูดร้องไห้และร้องเพลงครับโดยพูดกับพ่อครับว่าพ่ออย่าเป็นอะไรนะเราสัญญากันไว้แล้วว่าจะไม่จากกันหนูจะหาเงินมารักษาพ่อมาดูแลพ่อมาเลี้ยงพ่อหนูจะไม่ทำให้พ่อเหนื่อยพ่อต้องไม่ตายนะได้ยินไหม ก่อนจะเข้าสู่เพลงได้ยินไหมและร้องเพลง inner มาเต็มๆมากครับขณะที่ผู้เป็นพ่อก็นั่งดูลูกอยู่ในรายการด้วยนะครับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ก็ร้องไห้ออกมา และล่าสุดนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าความฝันของน้องในสายดนตรีเนี่ยใกล้จะเป็นจริงครับหลังจากที่วันนี้พี่หนุ่มกรรชัยมีการถามน้องกัณฑ์ในรายการโหนกระแสว่าเคยคิดอยากจะมีเพลงของตัวเองไหมน้องกัณฑ์ก็บอกเขาว่าเคยครับอยากมีเพลงของตัวเองรู้สึกว่าอยากให้คนรู้ว่าเราจะอธิบายออกมาจากเสียงเพลงยังไงถ้าเราได้มีเพลงเป็นของตัวเอง พี่หนุ่มก็เลยถามต่อว่าจริงๆก่อนที่จะมาออกรายการกันเนี่ยได้มีการพูดคุยกับลุงอาร์มวิบูลย์ด้วยนะเขาอยากให้หนูได้ออกเพลงกับเขา แต่ก็มีอีกคนคือพี่เอ้บอทแคสต์จะให้เขาทำเพลงให้หนูหนูโอเคไหม น้องกัณฑ์ตอบได้ครับขอบคุณมากครับดีใจ พี่เอ้บอทแคสก็ ต่อสายเข้ามาในรายการบอกว่าประทับใจในตัวน้องมากชอบที่น้องบอกว่ามีเพื่อนเป็นกีตาร์ครับเหมือนกับตนเองตอนเด็กๆครับพี่เอบอกอยู่กับกีตาร์ทั้งวันเห็นแล้วอยากร่วมงานกับน้องเลยนะครับน้องมีความเป็นศิลปินสูง พี่หนุ่มก็เลยถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยพี่อยากจะให้เอเนี่ยทำเพลงให้น้องกัณฑ์หน่อยมันมีความเป็นไปได้ไหมพี่เอบอกว่าเป็นไปได้แน่นอนยินดีมากๆจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากจะร่วมงานกับน้องตั้งแต่เห็นน้องเนี่ยปิดตาแล้วเล่นกีตาร์ในรายการหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหน้องคนนี้แบบโลกใบนี้ควรจะได้รู้จักน้องมากกว่านี้ควรได้เห็นผลงานของเขามากกว่านี้เพราะว่าน้องเขาไม่ธรรมดาพี่เอบอกจริงๆปิดตาเล่นกีตาร์เห็นแล้วขนลุก พี่หนุ่มก็เลยถามว่าถ้าเกิดเอจะทำเพลงให้น้องเนี่ยจะทำเป็นแบบไหน พี่เอก็บอกเลยนะครับว่าตามใจน้องเลยแล้วแต่น้องไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงเต้นหรือว่า EDM ก็ได้พี่เอเนี่ยทำได้ทุกแบบเพราะว่ามีทีมงานมืออาชีพพร้อมกับจะเขียนเนื้อร้องทำดนตรีมาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่ที่สตูดิโอด้วยกันเราค่อยๆพูดค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆแจมกันไปก็ได้ และนอกจากนี้นะครับข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวนึงก็คือในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้นะหลังจากที่ทางด้านของนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยนะครับว่าส่งเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยศูนย์ช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวน้องกัณฑ์ชนะเดชที่โครงการบ้านเอื้ออาทรสายไหมกรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับโดยได้พูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงกับพี่ชายต่างแม่นะครับก็พบว่าน้องกัณฑ์เนี่ยอายุ 12 ปีครับกำลังเรียนอยู่ป.6 อาศัยอยู่กับครอบครัวคุณพ่อเนี่ยรวม 6 ชีวิตด้วยกันคุณพ่อเนี่ยเลิกรากับคุณแม่นานแล้วอีกทั้งน้องกัณฑ์ชนะเดชเนี่ยเป็นศิลปินเปิดหมวกตั้งแต่ 5 ขวบครับคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนร้องเพลงและเล่นกีตาร์จากนั้นจึงรับงานเล่นดนตรีเพื่อแบ่งเบาภาระครับนอกจากนี้นะครับยังมีการโทรศัพท์สอบถามข้อเท็จจริงกับผู้ที่เป็นแม่ซึ่งอาศัยอยู่แถวรังสิตปทุมธานีอีกด้วยครับ นายจุติกล่าวนะครับว่าตนเองขอเป็นกำลังใจให้น้องกัณฑ์ชนะเดชและชื่นชมที่เป็นเด็กดีมีความกตัญญูโดยกระทรวงพม.เนี่ยพร้อมจะให้ความช่วยเหลือเด็กตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์ ตอนนี้ขอให้เวลาน้องกัณฑ์และครอบครัวเนี่ยค่อยๆทำใจให้เข้มแข็งขึ้นและจะหาทางพูดคุยวางแผนช่วยเหลือต่อไป สืบเนื่องจากข่าวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับก็มีกลิ่นดราม่าออกมานิดๆก็ว่าได้ครับสำหรับการเปิดรับบริจาคของน้องกัณฑ์ซึ่งล่าสุดเนี่ยใน Facebook ส่วนตัวน้องก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับโดยระบุว่าขออนุญาตปิดรับเงินบริจาคทุกด้านนะครับขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลยนะครับก็ต้องชื่นชมน้องจากใจนะครับผมและทีนิวออนไลน์เป็นกำลังใจให้กับน้องและพี่ๆครอบครัวที่อยู่เหลือกันนะครับเข้มแข็งนะครับยืนให้ได้ด้วยตนเอง เชื่อว่าคุณพ่อ รับรู้และเห็นเนี่ยภูมิใจในตัวน้องกัณฑ์นะครับ คนที่กตัญญูรู้คุณโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะไม่มีวันที่ตกทุกข์ได้ยากจะไม่มีวันลำบาก เป็นกำลังใจให้น้องครับ ThaiNews Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ
จากที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บ ไว้แค่เพียงสิ่งดีๆถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังสงสัย ว่าเธอเองจะเคยไหม ที่คิดเหมือนกัน